คนมีเป็นล้านคน คุณจะตายอยู่แล้วอันติ อ่าไฮเวอร์ยังอ่ะ
ทองมันเป็นแร่ที่ไม่มาเสื่อมสลายเหมือนไวเทเนียมอ่ะ
ใช่พี่
ต่อให้กูเอาทองร้อยปีที่แล้วมาขายก็ได้ราคาไอ้นี่เหรอ
ใช่พี่
ราคาปัจจุบันใครเป็นคนพบวะ
ผมพี่
เฮ้ยอุมาการทอง
ไปดูวะ ตัวผมไปโปร ที เอฟ ที ดีวะ
เงินเดือนไม่มีอ่ะเล่นยังไงอ่ะ
แชมป์โลกได้ไปเท่าไหร่พิงล่าสุดอ่ะ
อันนี้คือมึงหวังแชมป์โลกเลยเหรอ
แชมป์โลกเลย
ถ้าไม่ได้แชมป์อ่ะ
ไอ้ยันนี่ไม่ได้หวังเข้าไปแข่งเลยนะก็หวังแชมป์โลกที่หนึ่งเหรอแสนห้าหมื่นดอลเท่าไหร่วะห้าล้านเหรอ
ได้อยู่ไม่ต้องแบ่งใครด้วยเกมเล่นคนเดียวนะ
แล้วถ้าไม่ได้แชมป์เอาอะไรกินอ่ะ
เท่าที่มีไปก่อนแล้วกัน
เท่าที่มีคงดีไม่พอ
แสดงว่ามีเยอะดิ
เรียกว่าขาดขาดสนนะ
สรุปโดนรอบแรก
อาร์ดีหนึ่งโก
ทีมอะไรก็ไม่รู้นะที่เราเจอ
เหนื่อยไปเช็คชื่อมันดิ
อาร์ดีหนึ่งโก
เช็คชื่อมัน
เอาชื่อมันมา
ทีมมาแล้วคนอีสานน่ะ
เฮ้ย
ทีมมัน
ตัวแม่งเซิร์งเขาให้แล้วไอสัตว์กูว่าพรุ่งนี้
C でキャリアダウン。
คำตอบคำตอบ
โหแล้วเว้ยเฮียนไม่ยิงไอ้เจ็ดยิงกูก่อนไอ้สัส เด เด
たまらないわ。
A
でキャリアダウン。敵残りいち名。パーフェクト。
負ける気しないね。
愛を奪う。胸が痛むわ。捕まえて。 C でキャリアダウン。
センサーに反応。やったよ。
敵残りいち名。傷が残るじゃない。視界を奪う。
โอ้ยอยู่โคตรเหี้ยเลยยันแม่งเอไปร้อยหนึ่ง
やられたと思った。ここでは私がルールだ。残りいち名。 B でキャリアダウン。
調子悪い日もあるよね。
目を奪う。一人まず。下がれ。A でキャリアダウン。
You can kill him.
敵残りいち名。目を奪うわ。
爆発注意。
โอ้พ่อมันตายวะมันจะตายอยู่แล้วมันยังอันติไอ้เหี้ยมันคิดได้ไงวะคนจะตายอันติเพื่ออะไรวะอะไรวะไอ้เหี้ยคนจะตายอยู่แล้วอันติทำเพื่ออะไรวะ อยากรู้แค่นั้นเอง
視界を奪う。恐れるがいい。
กูมองดู
ここが奴らの墓場だ。引き寄せる。敵残りいち名。
これで終わり。見せないよ。
I lag, I lag.
Blind, blind.
目を奪うわ。がっかり。
三人は仲間は死なせない。
Kill him, kill him. I ping, I ping. One rampo. One rampo.
ここでは私がルールだ。捉えた。
โอ้เป็นกูอีกแล้วทำไมถึงเป็นกูวะเฮีย
最後の一人だ。
คนมีเป็นล้านคนคนเยอะแยะทำไมเป็นเราอ่ะพี่ไม่ใช่เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันอย่าเป็นคนเชื่ออะไร
逃がさない。
ตายตายตาย
バリア設置。
พอทีเดียวทีเดียว
センサーに反応。バイバイ。
敵残りいち名。
頑張ったと思う。逃がさないよ。
これあげる。
Stun.
鈍すぎ。
Have have have.
敵残りいち名。
Flank, flank, flank.
スモーク出すよ。
あなたの
見せないよ。
動きを封じる。キャリアダウン。終わりだよ。
B clear.
スモーク出すよ。
最後の一人。
โอ้ ของน้อยจังวะ Have no dash.
見せないよ。
恐れるがいい。動きを封じる。
Door, I think one door.
敵残りいち名。
スモーク出すよ。
最後の一人だ。
No, no.
Play time, play time.
センサーに反応。
โอ้เวอร์ยังวะเฮีย
สลาย
ไม่โจนอีก
อ่าไฮเวอร์ยังอ่ะ
ทองมันเป็นแร่ที่มีวันเสื่อมสลายเหมือนไวเบเนียมเหรอ
ใช่พี่
ต่อให้กูเอาทองร้อยปีที่แล้วมาขายก็ได้ราคาไอ้นี่เหรอ
ใช่พี่
ราคาปัจจุบันเหี้ยใครเป็นคนพบไปแน่ขี้
ผมพี่
เฮ้ยอุมาการทอง
We doing what?
Fake it, fake it.
รับ สอง เอ็ม ก่อนเท่าไหร่วะ
แล้วใครเขาเปิดเนี่ยพี่
ここが奴らの墓場だ。
เก้าสี่
ขวาใกล้ตัวนึงไม่โดนมืดว่ะ
ขายคอย บี ซี สามร้อย
A でキャリアダウン。
มาได้ไปไป
มันเลย
Ah, fucking dog shot.
敵残りいち名。あとさんじゅうびょう。
Heaven, heaven.
รับอีกแล้วสองลูกแล้ว
地獄行きだ
ไอ้เหี้ยดิดมิดหมดพอดีเฮ้ยมันโดดมาจากไหนวะไกลจังอะ
バリア設置。
まだ遊びたいってさ。
抜けだよ。
โอ้ไลอัพเพื่อนบังอีกโอ้เข้ามาตัดลำกล้องกูเฮ้ยอย่าบ้าจังวะ
ให้กูเม็ดเดียวเอง
โอ้ของมันก็ไม่ค่อยมียังจะสู้เอกันดีกว่าไอ้เหี้ย
แม่งหนักกว่าเซนเตอร์แบ็ก
やられたと思った。 A でキャリアダウン。
คนเดียวปะนะ
กูไม่ได้ฆ่ากูต้องหาฆ่ามาตอนนั้น
เดี๋ยว
เข้ามา
ไม่เกิดเหรอ
あとさんじゅうびょう。
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
最後の一人だ。
แล้วตัวอะไรปาดเอวะตรงเนี้ย
ตัวไหนโอเมนอยากให้หมาไว้
โอ้ยไปไหนก็โดนเฮ้ยยิงคนหน่อยโอ้รู้สโมกเลยอ๋อมันเปิดประตู
เบสโควิด
ไหนมีจักกี้
ไม่คือมันไม่มันไม่ใช่เรื่องจ็อกกี้เว้ยคือสมมติมันส่งเนี่ย
เอาช่องคลอดไปเลยจะโดนลูกซอง
ลูกซองปะ I think he judge
จะเสกเล่นนะล่าสุดอ่ะ
何もない。誰
見つけてやる。
あとさんじゅうびょう。
อติตรงๆกูจะโดนได้ไงไม่ชิ่งหน่อยเพื่อน
見せないよ。
じゃあね。
มันมอง
見せないよ。
仲間は死なせない。
大当たり。
ここでは私がルールだ。捉えた。
โอ้ยเฮ้ยตายว่ะ
最後の一人だ。
เฮ้ยเจ็ดเลร้อยสิบโอ้โอ้ยไม่เสือติกู
โอ้เพื่อนตีว่าวไอ้เหี้ยอยู่หนึ่งหนึ่ง
ใคร
เดดล็อกไง
โอ้ shit
目を奪う。
ใช่ใช่ใช่
残りいち名。最後の一人だ。
แม่งไม่ยิงตัววางเจ้
เยอะ
ไม่ยิงตัววางใส่ยิงไปดีของน้อยจังวะบาร์ด้วยหรอ ผมติงตอง
最後の一人だ。
โอ้ยเฮียตู้ไงอะ
攻守を交代。オーバータイム。
เข้ามาแล้ว
ปัดซ้ายไม่ไหวไม่ไม่ดูให้นะ
スパイクを設置。
โอ้วอลด้วยเฮียอยู่เบรกเบรก
視界を奪う。
โอ้เม็ดเดียว
視界を奪う。
残りいち名、最後の一人だ。
โอ้ยเฮียแม่งยิงหลบยิงหลบไอ้สัตว์โอ้ยที่นี่เหลือ Prowler สองอันเลยเหรอ
โอ้ชนะให้เฮีย
เหลือ Prowler สองอัน
น่าจะแบบกำแพงอยู่มั้ง
เหลือน้อยจังวะพี่ไม่ใช้สักอันเลยเหรอมันก็ start A ไม่ใช่เหรอ
目を奪う。
นั่งไปเด้เพื่อนล็อกให้อยู่นะเพื่อนล็อกให้อยู่
視界を奪う。
ดูขวาอยู่ดูขวาอยู่
バリア設置。
เพื่อนไม่ได้ดูอะไรให้เลยไม่ดูอะไรเดียวเฮีย
เดี๋ยวจะดูดเลือดเสร็จแล้ว ไปสองทำไงพี่ ได้อยู่มีควัน ไปโดนสักนัดเลย
Bro, you got six here, control. Nice.
がっかりね。目を奪う。
Win winnable มันเบีย
一人やった。
เอเอ
In three in three.
ออกมาแล้วนะเสียงมันจะออก
ยังยังอ๋อไม่มีคนดูอะไรเลย
ที่เบสจังวะ
残りいち名。
ได้สอง
逃がさない。
見せないよ。
ไม่โดนหรอ
サウンドセンサー設置。
I see go, I see.
เอ็ดมุมก็ตายเลย
センサーがやられた。
見せないよ。
ไม่ได้
虫けらに。視界を奪う。
動きを封じる。
One, one, one.
C でキャリアダウン。敵残りいち名。最後の一人だ。
Sixty six
ทุบได้อะกลับแล้วมีควันลูกหนึ่งอะเจ็ดวิถ้าทุบน่าจะทุบวอเตอร์ฟอลมีตาลูก
恐れるがいい。
กูควันได้ปะควันเลยนะควันแล้ว
เออ
踊るがいい。
ทุบใครไม่ได้เลยมั้งทุบใครไม่ได้เลย
โอ้พลาดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนั่งผีไอ้สัตว์
โอ้ shit
Wait, out, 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 out.
C でキャリアダウン。
เข้าในบอมไปตัว
ほら受け取って。
ดิ้งให้ดิ้งให้
เออดูล่าสุดเลสอยู่ในซี
視界を奪う。
Deadlock low.
ว่าเปิดประตูหรอกว่าเปิดประตูหรอก
One care city ya. Resetting city.
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ฟังสี่แล้ว
スパイクを設置。敵残りいち名。
เดินให้กูเจ็บเลย
生き返る。
目を奪うわ。
เดินขวา
最後の一人だ。
スモーク出すよ。
ด้วย
เฮ้ยเย้
การยิงงี้หลุยได้แชมป์
見せないよ。
รอไปเหอะแชมป์นั้นนะ
攻守を交代。マッチポイント。
แค่เป็น
敵残りいち名。
มันพอแล้วเจอแล้ว
C でキャリアダウン。
เยอะกว่าจบได้
โอ้โดนมืดดิเฮีย
ฟังให้จบไหมอ่ะเอ้าอ่อนจ้า
แข่งละลายหมดเลยเฮีย
อิบอายก็ไปสามสิบสี่หิวเลยเนื้อ